ไฟอ่อนแล้วจ้า เช้าๆ ข้าวคั่วกับวิไลทอดขนมปังจ้า กินกับ จ้า ทอดขนมปังจ้า ใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะจ้า นี่จ้ะ ใกล้ๆ ขนมปังแผ่นหนึ่งจ้า กินกับแฮม
กินง่ายๆ ตอนเช้าจ้า ขนมปังใส่ผักไปด้วยจ้า ขนมปังชุบไข่เป็นเมนูที่ทำง่ายกินง่ายแซ่บด้วยจ้า ขนมปังแผ่นหนึ่งกับไข่ฟองหนึ่งจ้า ทอดง่าย ขนมปังชุบไข่เป็นเมนูที่ทำง่ายกินง่ายแซ่บด้วยจ้า ขนมปังแผ่นหนึ่งกับไข่ฟองหนึ่งจ้า ทอดง่าย
แม่บ้านครีเอเตอร์จ้า เช้าๆ กินแบบนี้แหละจ้า มีผักจักหน่อย ขออนุญาตใช้มือนะจ้า เพราะว่าทำกินเอง ใส่แฮมไปด้วยจ้า เช้านี้จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวด้านข้างจะใส่แฮมไปด้วยนะจ้า เช้านี้กินง่ายๆ ทอดไฟอ่อนแล้วจ้า เช้าๆ ข้าวคั่วกับวิไลทอดขนมปังจ้า กินกับ ทอดไฟอ่อนนะจ้าเพื่อนๆ ขนมปังวิไล
แฮมของเฮาก็ใส่ผักไปด้วย ชอบจ้า กินง่ายๆ กาแฟด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้าเพื่อนๆ ที่รับชมคลิป คลิปทอดขนมปังตอนเช้า เมนูง่ายๆ จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้กินง่ายๆ ตอนเช้าจ้า ขนมปังใส่ผักไปด้วยจ้า ขอบคุณจ้าเพื่อนๆ ที่รับชมคลิป คลิปทอดขนมปังตอนเช้า เมนูง่ายๆ จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้
สุกแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยวไปทำกาแฟกันนะจ้า ทอดขนมปังจ้า ง่ายๆ จ้า เช้านี้ หั่นขนมปังของเฮาจักหน่อย จะได้กินง่ายๆ จ้า ใส่จานเลยนะจ๊ะ เพื่อน แล้วเราก็ไปทำกาแฟกันเลยนะจ๊ะ ทอดไฟอ่อนนะจ๊ะ เช้าๆ ข้าวคั่วกับวิไลทอดขนมปังจ้า กินกับกาแฟ เดี๋ยวด้านข้างจะใส่แฮมไปด้วยนะจ๊ะ เช้านี้กินง่ายๆ
เข้มถูกใจจ้า ก่อนกินกาแฟวิไลจะกินขนมปังก่อนจ้า
จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ขนมปังกินตอนเช้ากับกาแฟจ้า ข้าวคั่วทอดขนมปังกับวิไลนะจ๊ะ สุกแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยวไปทำกาแฟกันนะจ๊ะ ทอดขนมปังจ้า ง่ายๆ จ้า เช้านี้ หั่นขนมปังของเราจะ
ขอบคุณจ้าเพื่อนๆ ที่รับชมคลิป คลิปทอดขนมปังตอนเช้า เมนูง่ายๆ จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้
แค่จ้ะ ว้าว ทอดไฟอ่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ขนมปังวิไล
กินง่ายๆ ตอนเช้าจ้า ขนมปังใส่ผักไปด้วยจ้า ง่ายทอดไฟอ่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ มื้อนี้กินแฮมด้วยจ้า
จ้า ทอดไฟอ่อนนะจ๊ะ เช้าๆ ข้าวคั่วกับวิไลทอดขนมปังจ้า กินกับกา
ง่ายทอดไฟอ่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ มื้อนี้กินแฮมด้วยจ้า
น้อยจะได้กินง่ายๆ จ้า ใส่จานเลยนะจ๊ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ขนมปังกินตอนเช้ากับกาแฟจ้า ข้าวคั่วทอดขนมปังกับวิไลนะจ๊ะ เพื่อน แล้วเราก็ไปทำกาแฟกันเลยนะจ๊ะ
ขนมปังชุบไข่เป็นเมนูที่ทำง่ายกินง่ายแซ่บด้วยจ้า ขนมปังแผ่นหนึ่งกับไข่ฟองหนึ่งจ้า ทอดง่าย
ทอดขนมปังจ้า
ขอบคุณจ้าเพื่อนๆ ที่รับชมคลิป คลิปทอดขนมปังตอนเช้า เมนูง่ายๆ จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขในการทำคลิปค่ะ สร้างตัวตนด้วยคลิปเฮา คอนเทนต์อยู่รอบตัว ลงไปโลดจ้า คลิปง่ายๆ กินกาแฟ ทำกับข้าว หรือคลิปดอกไม้ ขนมปังชุบไข่เป็นเมนูที่ทำง่ายกินง่ายแซ่บด้วยจ้า ขนมปังแผ่นหนึ่งกับไข่ฟองหนึ่งจ้า ทอดง่าย
ทอดขนมปังจ้า
ขอบคุณจ้าเพื่อนๆ ที่รับชมคลิป คลิปทอดขนมปังตอนเช้า เมนูง่ายๆ จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้
ทอดขนมปังจ้า
เข้มถูกใจจ้า ก่อนกินกาแฟวิไลจะกินขนมปังก่อนจ้า เพื่อนๆ มีความสุขในการทำคลิปค่ะ สร้างตัวตนด้วยคลิปเฮา คอนเทนต์อยู่รอบตัว ลงไปโลดจ้า คลิปง่ายๆ กินกาแฟ ทำกับข้าว หรือคลิปดอกไม้ เข้มถูกใจจ้า ก่อนกินกาแฟวิไลจะกินขนมปังก่อนจ้า
ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ เพราะว่าทำกินเอง ใส่แฮมไปด้วยจ้า เช้านี้จ้าเพื่อนๆ น้อยจะได้กินง่ายๆ จ้า ใส่จานเลยนะจ๊ะ ได้แล้วจ้า ประมาณนี้แหละ หอมๆ จ้า น้อยจะได้กินง่ายๆ จ้า ใส่จานเลยนะจ๊ะ
กินง่ายๆ ตอนเช้าจ้า ขนมปังใส่ผักไปด้วยจ้า
ทอดไฟอ่อนนะจ๊ะ เช้าๆ ข้าวคั่วกับวิไลทอดขนมปังจ้า กินกับ
กินง่ายๆ ตอนเช้าจ้า ขนมปังใส่ผักไปด้วยจ้า ขนมปังชุบไข่เป็นเมนูที่ทำง่ายกินง่ายแซ่บด้วยจ้า ขนมปังแผ่นหนึ่งกับไข่ฟองหนึ่งจ้า ทอดง่าย เข้มถูกใจจ้า ก่อนกินกาแฟวิไลจะกิน